ออกกำลังกายก็ดม วิงเวียนศีรษะก็ดม บางทีหายใจไม่ค่อยออกก็ดม ร้อนๆผมก็ยังดม ไม่น่าเชื่อวันนี้อย.มาบอกว่า ยาดมที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ย ยาดมสมุนไพรหงไทยสูตร2เนี่ย โอ้โห สูตรเดียวกันที่ผมมีเป๊ะเลย มีเชื้อจุลินทรีย์อยู่ในกระปุกอันนี้ครับผม ผมถึงกับ สีแหงงอกแงกเลย ก็หลังจากที่อย.มาบอกครับว่ายาดมหงไทยสูตร 2 สูตรที่ผมถืออยู่เนี่ยครับที่ผมดมอยู่ทุกวันเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ดูผมอยู่เนี่ยครับก็มีติดบ้านติดรถไว้นะครับ มันมีสารปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ครับอย.ออกมาตรวจแล้ว ก็คือว่าไอเชื้อพวกนี้ครับมันจะอยู่ข้างในนี่ครับผมซึ่งอาจจะอยู่ในก้นขวดก็ได้ หรือว่าจะอยู่ในไหนก็ได้ เพราะว่ายาดมพวกนี้ครับผมบางทีนะครับ มันก็มีเชื้อจุลินทรีย์ครับแฝงตัวอยู่ในนี้หลังจากที่เปิดใช้แล้ว ซึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกครับ ไอเรานะครับผมก็ เน้นดมให้มันสดชื่นนะครับ ให้มันหายวิงเวียนศีรษะ เวลาแบบเหนื่อยๆหรือจะเป็นลมก็เอาตัวนี้ขึ้นมาดมครับผม ผมเล่นฟิตเนสเนี่ยผมยังต้องดมมาเลยครับ แต่วันนี้อย.มาบอกว่า มันมีเชื้อจุลินทรีย์เดี๋ยวที่ผมดมไปเป็นวันเป็นปี2ปี5ปีเนี่ย ใครจะรับผิดชอบผมเนี่ย แต่ยังดีครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นไร ก็ แล้วแต่คนแล้วกันครับสำหรับผมเรื่องนี้ใครอยากดมก็ดมต่อไป ใครรู้สึกไม่สบายใจก็วางมันลงแล้วก็ไปดมยาดมยี่ห้ออื่นแล้วกันครับ ที่อย.ออกมาตรวจแล้วอาจจะไม่มีเชื้อจุลินทรีย์ครับ แต่สำหรับผม ขอคิดดูก่อน อาจจะไปดมของบริษัทอื่นก็ได้ครับผม แต่ตัวนี้มันดังจริงๆนะ ระดับลิซ่าหรือว่าคนต่างประเทศเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยเขาก็ซื้อไปฝากเพื่อนเขาที่ต่างประเทศนะเว้ยไอยาดมหงไทยตัวเนี้ย แต่ตอนนี้ครับปนเปื้อนซะแล้ว